ครับก็กราบสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ได้พี่ๆมาช่วยทำข่าวนะครับในการออกหุ้นกู้เพื่อนแท้แคปิตอลครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกแปดนะครับตามที่พี่ป้อมนะครับแชร์แมนผมนะครับได้เล่าให้ฟังแล้วว่าวันนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วและตลอดที่ผ่านมาเนี่ย ได้รับการสนับสนุนนะครับจากนักลงทุนผ่านทางการประชาสัมพันธ์ของพี่ๆนะครับทำให้ทุกๆรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยเต็มจำนวนนะครับและคราวนี้ก็น่าจะไม่ได้พลาดเป้าอะไรก็น่าจะข่าวๆมาก็น่าจะล้นแล้วนะครับก็ไอตัวนี้เนี่ยก็เลยเป็นข่าวดีก็ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ทาง เอ พี เอ็ม เนี่ย ผ่านทางพี่ป้อมนะครับแล้วก็พวกผมในฐานะทีมที่ดูแลเนี่ยก็ต้องชื่นชมนะครับกิจการโดยเฉพาะทางคุณเจมส์วุฒิสินนะครับเราเห็นความมุ่งมั่นตั้งใจของกิจการเนี่ยตั้งแต่ day one นะครับตั้งแต่วันที่มีพอร์ตลูกหนี้เนี่ยหนึ่งร้อยล้านบาท มีรายได้ยี่สิบล้านนะครับเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับปัจจุบันณสิ้นปีที่แล้วอย่างที่ทางคุณเจมส์เล่าให้ฟังว่าเรามีพอร์ตลูกหนี้เงินให้สินเชื่อเนี่ยหกร้อยแปดสิบหกล้านบาทนะครับเติบโตขึ้นมาเกือบเจ็ดเท่าในระยะเวลา สี่ห้า ปีนะครับซึ่งมีอัตราการเติบโตเนี่ยเฉลี่ยปีละ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่กำไรนะครับมีอัตราการเติบโตของกำไรเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเรามีกำไรที่ยี่สิบห้าล้านบาทนะครับมีอัตราการเติบโตเนี่ย ซี เอ จี อาร์ สี่ ปีย้อนหลังเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ปีต่อปีเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยเติบโตจากปีหกหกเนี่ย อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ในกิจการที่ในขาที่เป็นขาขึ้นนะครับซึ่งได้รับการสนับสนุนจากนักลงทุนนะครับผ่านทางการระดมทุนของการออกหุ้นกู้นะครับครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับกิจการมีความตั้งใจแล้วก็มีความมุ่งหวังนะครับในการที่จะขยายกิจการรองรับนะครับเป้าที่ หนึ่งพัน ล้านในสิ้นปีนี้น่าจะเป็นไปได้นะครับพร้อมกับการเติบโตของทางการบริหารงานและควบคุมอัตรา เอ็น พี แอล ในระดับ สามเปอร์เซ็นต์ บวกลบตลอดระยะเวลา สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณในความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับและก็เพื่อให้ท่านนักลงทุนเนี่ยสบายใจได้นะครับว่าการออกตราสารในคราวนี้นะครับสนับสนุนการเติบโตในกิจการที่มีความตั้งใจแล้วก็เติบโตเป็นที่น่าประทับใจนะครับสำหรับการออกหุ้นกู้ในคราวนี้นะครับ ตัวฟีเจอร์ที่ให้กับนักลงทุนในคราวนี้คืออายุ สามจุดห้า ปีนะครับในวงเงินไม่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจ่ายทุกๆสามเดือนนะครับซึ่งตัวหุ้นกู้ในคราวนี้เนี่ยผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนก่อนกำหนดนะครับโดยมีการให้หลักประกันเป็นสินเชื่อ ลูกหนี้ของทางบริษัทเนี่ยไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่าหรือนะครับที่ดินของคณะกรรมการบริษัทเนี่ยในอัตราไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดหนึ่งห้า เท่าในการออกในคราวนี้นะครับทั้งนี้สุดท้ายนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทาง ผู้บริหารนะครับทางคุณเจมส์นะครับในฐานะ Issuer ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ไว้วางใจ เอ พี เอ็ม ในการทำงานในคราวนี้รวมถึงพี่ๆเพื่อนๆนะครับพันธมิตรเราทุกท่านไม่ว่าจะเป็นทั้งบริษัทหลักทรัพย์ดาโอนะครับบริษัทหลักทรัพย์โกเบกนะครับบริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์รวมถึงบริษัทหลักทรัพย์พายนะครับที่ช่วยในการขายหุ้นกู้เราในทุกๆรุ่นที่ผ่านมาประสบความสำเร็จด้วยดีนะครับแล้วก็คาดหวังในรุ่นถัดๆไปด้วยนะครับทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณพันธมิตรนอกเหนือจากทางบล.ต่างๆคือทาง เอ็ม เอส ซี Law นะครับในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินตั้งแต่รุ่นแรกๆจนถึงปัจจุบันนะครับทุกอย่าง smooth ได้ด้วยที่ปรึกษาที่ปรึกษากฎหมายนะครับรวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ทาง บริษัท พี อาร์ Worklink ด้วยนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ